สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเดี๋ยวเรามาดูความดุดันของ เต้ยประสาทซิ่งครับ มืออาชีพ ตัวเล็กแต่มืออาชีพนะ นี่แหละความถนัดของคนดาวอ่ะไม่เหมือนกันครับ ในการทำงานถ้าเอาคนขับแมคโครมาดันดินก็ไม่ได้นะถ้าเอาคน ดันดินไปขับแมคโครก็ไม่ได้เหมือนกัน แต่ความถนัดไม่เหมือนกันและ งานจะไม่เหมือนกันครับ ขับได้อยู่แต่ว่า มันช้าแล้วก็ไม่สวยงาม นอกจาก คนอาชีพไหนอาชีพมัน ถ้าคนทำหลายๆอาชีพก็อาจจะ ดีบ้างไม่ดีบ้าง อาชีพที่ถนัดก็ดีที่สุดแล้วแหละ อันนี้ก็อาชีพดันดินครับ ตรงนี้จะต่างระดับกันนะ คนละระดับเลยอ่ะ ตรงนี้อัดเกินอ่ะ ฝั่งนี้จะต่ำนั่นแหละ ไล่ไปไล่มาต้องไล่จากทางนี้ใหม่ ทางนี้มันสูง งานดินน่าจะพอแค่นี้ครับแล้วก็ต่อไปก็เป็นงานชั่วโมงของแมคโครครับ ดินเยอะมาก ไม่รู้จะดันไปทางไหน โชคดีเราเอาเปลี่ยนยางหน้า ใหม่นะอย่างนั้น ตะกุยอย่างเดียวฟรีอย่างเดียว สโลว์ไปแล้วครับโอ้ ดันดินทรายนี่ยากนะ เปลืองเชื้อเพลิง L5018 ครับยอดฮิต ทำชั่วโมงก็ได้ ไถนาก็ดีครับ <laughs> ดันดินก็ได้ เนี่ย ดันดินกับ6ล้อเนี่ยใช้ขนาด L5018 กำลัง เหมาะ ไม่กินน้ำมันเท่าไหร่ครับ แล้วก็ดันทันอยู่ที่ 5-6 คันเนี่ยดันสบายๆครับ ก็ดีกว่าจ้างรถไถคนอื่นมานะ ถ้า เราไม่มีรถไถนี่ยากเลยแหละก็คือหนึ่ง ทำทางครับ การทำทางเนี่ย ถ้าเราจ้างรถไถมาเขาไม่มาดันทำทางให้นะ เพราะว่าเขาไม่ได้รายได้นอกจากเขา มาดันกองดินกัน ก็ถ้าเป็นของเราเนี่ยสามารถทำทางแล้วก็ให้รถหกล้อดัมได้วิ่งสะดวกสบายหน่อย เพราะว่าเป็นทีมงานของเราครับ ถ้าเราจ้างคนอื่นมาน่ะมันจะยากเลยแหละ ก็คือเขาจะดันหน้างานอย่างเดียวครับไม่มาดันที่บ่อให้ ไม่มาปรับพื้นที่ให้ หกล้อจะยากแล้วแมคโครก็จะ เพิ่มงานให้กับแมคโครอีกก็คือต้องมาทำทางให้ ถ้ามีรถไถของตัวเองเนี่ยมัน งานมันจะค่อนข้างจะราบรื่นครับ อันนี้เพิ่งมานะ ไปเปลี่ยนยางมาใหม่แล้วครับยางที่มันแตกมันร้าว อันตรายเราก็เลยมีทีมงานมียางพอใช้ได้ครับเอามาให้หนึ่งคู่ด้านหน้าครับ โอ้ แกขับรถโหดมากนะ ในหน้าเทอย่างเดียวเลยครับ ดูอะ <laughs> เอาอะไรมาก็ไม่รู้ ตรงนี้ไว้ปลูกของมันเป็นจอมปลวก เก่งมากนะเสียเต้ยอะ หรือว่าเต้ยประสาทซิ่ง เนี่ย ใครที่ดันไม่เป็นดูตัวอย่างดูในคลิป ของหกล้อดั้ม Green ครับ จะเป็นเลย <laughs> โอ้อันนี้เศษหญ้าเว้ย เอามาทำไมวะกูดันยาก เขาจะรู้ระดับเลยครับตรงไหนสูงตรงไหนต่ำอันนี้ slope มาหากัน โอ้ เอาอะไรมาให้วะ ฟรีฟรีฟรี อันนี้ไว้ปลูกต้นไม้ครับ ข้างๆบ้าน เอาดินจอมปลวกมาเลย เดี๋ยวเขาจะแต่งของเขาเองครับ แต่เราบอกไว้หมดแล้วแหละ ต้องทำยังไง อ้าว หนีไปจ้อย ได้ยินเสียงอะไรไหมต้องใช้ลูกปืนแตกด้วย ลูกปืนได้ชาร์จ
เสียงลูกรอกเนาะ เสียงลูกรอกเหรอ
ไหนเร่งดูดิ
ได้ไงแต่เสียงมันลูกปืนอ่ะแต่มันงานเราได้ลูกปืนไหนเนี่ย ปืนไดชาร์จ ลูกปืนลูกรอกลูกปืนไดชาร์จ เปิดดูให้เต้ยมีลูกรอกไหม เปิดดูมันมีลูกรอกไหม
เดี๋ยวดูกัน เป็นอะไร
ปืนไดชาร์จ
ลูกปืนไดชาร์จป่ะ ลูกปืนไดชาร์จป่ะ โอ้ตัดผมมา
ปืนไดชาร์จ
พลทหาร เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเอา
ฟังเต้ยฟังเถอะ ฮะ
เสียงตรงนี้แหละ
ลูกปืนไดชาร์จ ฟังเลยฟังฟัง นี่ฮะ ดึงสายพานดึงกันหรือเปล่า ดึงสายพานดึงกันหรือเปล่า
อ่ะโอเค สรุปแล้ว ลูกปืนไดชาร์จเหรอเฮ้ยร้อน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 โอ้โห เดี๋ยว ทีมงานเรามีแต่ช่างนะ พอดีไหม โอเค เดี๋ยวให้ช่างดูลูกปืน ไดชาร์จ มันดัง โอ้ถอยไกลครับแมคโครรอนานเลยอ่ะ